นี้เราจะมาผสมดินเทพกันนะคะ ดินของเจี๊ยบก็จะมีใบก้ามปูนะ แล้วก็มี เพอร์ไลท์ มีดินภูเขาไฟ แล้วก็มี ดินปลูกของสุกัญญา แล้วก็ กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าว ผสมให้เท่ากันเลย คนให้เข้ากันเลย ขุยขุยมะพร้าวก็แช่น้ำล้างน้ำ แช่น้ำไว้สองหนึ่งคืนแล้วก็ล้างออก แล้วคืนที่สองก็แช่ไว้แล้วก็เอามาตาก ล้างออกให้หมด กาบมะพร้าวสับก็ต้องล้างนะคะ ล้างแช่น้ำเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขา มาจากที่ไหน ทำให้เขา ดีที่สุด แล้วก็ไปเก็บใบกัมปูมา จาก กลางทุ่ง ทุ่งนาเยอะแยะ คนอื่นอาจจะไม่เห็นค่านะ แต่เจี๊ยบเก็บหมด ขี้วัวแห้งเก็บหมด พอเลี้ยงวัว มีขี้วัวมาขายแล้วเก็บหมด เสร็จแล้วก็มาผสม นี่เราก็จะได้ดินเทพสูตรน้องเจี๊ยบแล้ว สวยมากเห็นไหม อันนี้เราก็จะมา จะมาขยายเลมอน เลมอนลาย แตกหน่อไวมาก สวยมากๆ อันนี้สำหรับดินของเรานะ เราก็จะได้ดินและ จะพาไปดูเลมอน มีทั้งเลมอน มีทั้งกล้วยด่าง เยอะแยะนะคะ เจ๊ก็ปลูกไปงั้นแหละ ลงทุนไปเกือบแปดแสน ยังไม่ได้คืนสักบาท ก็ไม่ได้ท้อหรอกนะ ตอนแรกก็ท้อแหละ เกือบ เกือบจะ เกือบจะคิดสั้นแล้ว แต่ไม่คิดสั้นละ อันนู้นหูช้างเหลืองนะ มีเยอะแยะเลย มีออดิบมิน อันนี้ตานีด่าง นี่นางสวยทุกหน่อเลย นางนี้ก็นึกว่าจะไปบวชเลยนะ แต่นางไม่ได้บวช นางสวยมาก ลายนางสวยจริงๆ อันนี้นางก็สวยมากๆเลย พอมา ยอดนี้ขาวบัวเลย อันนี้ด่างน้อยนะ แต่ก็ด่างนะ นี่พี่พี่สองค่ะ สวยไหม อันนี้เลมอน ให้ดูก่อน เอาเอาเป็นหนึ่งหน่อแล้วนะ ตอนนี้มาใหม่อีกสี่ แล้วเขาก็มี มีหน่อติดมาด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม นี่มีหน่อเพียบเลย ติดที่ต้น เดี๋ยวเราจะมาขยายเลมอนกันนะ มาชำเลมอน โอ้ยเยอะแยะกล้วยน้องเจี๊ยบ เต็มบ้าน มีพี่ด่างก็มี มีเยอะแยะเลย เลมอนลาย เดี๋ยวขอเวลาไปทำชำก่อนนะ